อย่างสง่างามบนผืนดิน เห็นนกตัวเล็กเกาะกิ่งไม้ส่ายหัวไปมาอย่างสนุกสนาน ปลาน้อยคิดว่าหากมันได้เป็นแบบนั้นบ้างคงดีไม่น้อย ความคิดนี้ยิ่งทำให้ความอยากเติบโตขึ้นโดยที่มันไม่รู้เท่าทัน ความสุขที่เคยพอใจกลับดูจืดจางลงทุกที ในยามบ่ายวันหนึ่ง ลมพัดแรงกว่าเดิมทำให้ผิวน้ำกระเพื่อมจนเกิดเสียงแผ่วเบา เสียงนั้นทำให้ปลาน้อยรู้สึกเหมือนมีการเรียกจากอีกโลกหนึ่ง โลกที่มันยังไม่เคยเห็นแต่เชื่อว่าดีกว่าโลกใต้น้ำที่ตนคุ้นเคย ความรู้สึกนี้กลายเป็นแรงผลักดันให้มันเชื่อว่า ความสุขแท้จริงต้องอยู่บนบกเท่านั้น แม้จะยังไม่รู้ว่าเหตุผลจริงๆคืออะไร แต่ใจของมันก็โน้มไปทางความอยากจนเกินพอดีแล้ว ปลาน้อยว่ายยูนไปรอบๆสยาคิดไม่ตก มันเริ่มตั้งคำถามกับชีวิตของตน ทำไมต้องอยู่ในน้ำตลอดไป ทำไมจะขึ้นไปบนบกไม่ได้ คำถามเหล่านี้ทำให้ใจของมันไม่สงบ ทั้งที่ในอดีตมันเคยพอใจกับสายน้ำมากกว่านี้ เมื่อความอยากเกิดขึ้นโดยไม่มีสติคอยกำกับ ความสุขที่เคยมีก็เริ่มพร่ามัวไปอย่างรวดเร็ว ในค่ำวันนั้น